โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผม เอ่อในในเกม Minecraft อีกแล้วนะฮะ ก็ต่อจาก part ที่ สิบเก้า ก็อัดคลิปไม่จบนะครับ ก็วันนี้ก็มาต่อใน part ที่ สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็ต่อเสาเสร็จ ต่อไปก็วางบล็อกเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหมาเจ้าจะวิ่งไปไหน เอาอานไปเก็บก่อนนะครับ ไปตุลาก็เอาบล็อกไม้นะครับ บล็อกไม้เป็นไม้โอ๊ก ไม้โอ๊กนะครับ ผมก็ชอบไม้โอ๊กอยู่แล้ว วางหรือว่าจะวางหลังคาก่อนเหรอ ก็หนึ่งสองสามสี่ ก็วางหลังคาประมาณนี้ โอเค วางพื้นก่อนก็ได้ ก็วางเสาหกบล็อกนะครับ วางเสาหกบล็อก ปล่อยไว้ไหมวะโอ้ปล่อยไว้ตรงนี้ไหมวะ แล้วก็ทำแบบนี้อย่างนี้เอาแบบนี้ไหมวะว่าแบบนี้ ไม่สวยอะ เอาแบบนี้แหละ ไป ต่อไปเลยสุดยอด สุดยอด เรียงไปเลยนะฮะ เรียงตามหินไปเลยเอาเรียงไปเลยนะครับ ดูนี่ดิ บล็อกไอ ไอเนี้ยเนี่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 ย บล็อกไม้สี่เหลี่ยมเนี่ย เอามาแปรรูปได้นี่ตั้งสี่อันเนี่ย ทั้งที่บล็อกมันเท่ากันนะ ถ้าเอาเปลือกมันออกก็ได้แค่บล็อกเดียว แต่แม่งโคตรเท่ แล้วผมก็ขอ ต่อให้เสร็จ โอเคครับผมก็ได้ต่อบล็อกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมวางประตูเลย วางประตูเลยนะฮะ ก็ถ้าใครอยากสร้างตาม ก็สร้างได้นะครับ ส่วนบล็อกอันนี้ผมขยับมาบล็อกหนึ่ง จากเอ่อเนี่ยนะครับ ข้างหลังข้างหน้ามันเหมือนกัน แล้วทีนี้ผมต่อบล็อกหินมาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาไม้เหยียบมาไว้ตรงนี้ บันไดเหยียบไว้เอ่อบันไดขั้นนะครับเหยียบมาไว้ตรงนี้ ก็เลยมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเรามามุงหลังคาเถอะ หลังคาจะสูงเกินไปไหมวะ เราเอาแค่นี้แล้วมันจะได้ทำหน้าต่าง ให้มันพอดีพอดี โอเค ผมจะเอาพื้นมันพื้นข้างบนเป็น เป็นหินดีนะครับ หิน นี่นะครับ เท่เลยครับ ผมขอวางหินให้หมดก่อนนะ ขอวางหินให้หมดก่อนนะครับ โอเคครับผมก็ทำอันนี้เสร็จแล้ว ต่อไปก็ไปมุงหลังคาเถอะ ขึ้นไป ขึ้นไปมุงหลังคากันนะครับ ขึ้นไปมุงหลังคาก่อน ก็มุงตามนี้เลยนะครับ มุงตามนี้ มุงตามที่เรา วางเป็นเส้นไว้ วางเป็นกรอบ วางเป็นกรอบไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ วางไปเลยครับ วางขอบขอบไปก่อนนะครับ ถ้าหินไม่พอก็ ลงเหมืองครับ เหลือชุดเดียวชุดสุดท้าย หลังคาครับ ก็เดี๋ยวผมขอวางให้เสร็จ ขอวางให้เสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขุดหินนะครับ หินหมดนะครับ ขุดไป ขุดไป ขุดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมขอขุดไป ให้ได้สักประมาณ อ่า สามชุด สามชุดน่าจะได้นะ ก็ขอขุดก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ขุดหินเรียบร้อยแล้วก็มามุงกันเลย มามุงกันต่อเลยนะครับ เออ แต่ตอนนั้นทำไมกูไม่มุงแบบนี้วะ แม่งโคตรโง่อะ แทนที่มุงตรงนี้ปุ๊บ ก็ข้ามมามุงตรงนี้ แล้วก็ต้องต่อดินขึ้นมาอีก แทนที่มึงจะมุงปุ๊บปุ๊บ แบบวางปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบไม่ใช่มุงดิ ปุ๊บ โอ้โห โคตรโง่เลย ขอวางให้เสร็จก่อนนะครับ โอเคครับผมก็ เอ่อ ต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมก็จะต่อเสาขึ้นไปอีกนะครับ นะครับ เดี๋ยวขอต่อเสาขึ้นไปอีก หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยว หนึ่ง แล้วก็สอง สาม สี่ นะครับ ก็หนึ่ง สอง ต่อขึ้นไปอีกสองบล็อกนะครับ ใช่ไหมวะ ใช่ไหมวะ ก็ ขอต่อขึ้นไปข้างบน ดูอีกก่อนนะครับ ก็วาง วางตรงนี้ ตรงนี้ ใช่ไหม ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอทำก่อน โอเคครับ ผมก็มุงหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ใช่ดิ ต่อเสา ต่อเสา เอ้า ตก นึกว่ามีแค่นี้ เอาก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อย มามุงหลังคากันต่อเลย มุงหลังคานะครับ มุงหลังคา ขึ้นไปเลย เอาไม่ติดนะ นะ น่า ธรรมดาที่ไหน ธรรมดาที่ไหนไรสอง ถูกไหมวะ ถูก อันนี้ก็ถูก เราต้องมง ออกมาตรงนี้ด้วย วางผิดอีกแล้ว ปึ๊บ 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 เราขอมุงให้เสร็จก่อนนะครับ สำหรับ part นี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ ก็เจอกันใหม่ part ที่ยี่สิบ สำหรับ part ที่ สิบเก้าจุดหนึ่ง ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ